พื้นฐานที่ผมจะแนะนำเลยเนี่ยก็คือคนจีนครับปราชญ์คนจีนเนี่ยเขาบอกมีสามประสานครับฟ้าคนดินนะฟ้านะครับฟ้ากำหนดเวลาฤกษ์ยามกำหนดเวลาฤกษ์ยามเอาง่ายๆครับทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์หมดนะถ้าวันนี้ผมพูดอะไรที่มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์บอกผมนะอ่าโอเคเขาก็กำหนดฟ้าครับฟ้าให้ฤกษ์ยามเวลามายังไงครับคนจะปลูกพืชปลูกผักเกี่ยวข้าวทุกอย่างเป็นฤกษ์ยามเป็นเวลาหมดมีใครไหมไปปลูกข้าวหน้าร้อนจัดๆถูกไหมเขาก็ต้องเลือกเวลาเลือกนะเนี้ยง่ายๆคร่าวๆส่วนเอาดินก่อนดินหนุนเสริมชัยภูมิครับที่เนี้ยก็คือดินดินก็คืออะไรคนจีนเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยก็คือที่อยู่ของคนเป็นๆฮวงจุ้ยก็คืออะไรคือน้ำฟ้าทุกอย่างมันสดใสอยู่ที่นี่ส่วนนิดหนึ่งแล้วมีความสุขไหมเออแล้วมาที่นี่เรารู้สึกว่าเออฝุ่น พี เอ็ม มีไหม ไม่มีเห็นปะเนี่ยคือฮวงจุ้ยดีแค่นั้นเองโล่งโปร่งสะอาดแค่นี้ครับส่วนคนครับคือการลงมือทำเห็นปะผมเน้นเลยคนลงมือทำถ้าคนไม่ลงมือทำฟ้าให้เวลามาครับดินให้อำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่แต่คนขี้เกียจเป็นไงครับ เห็นปะเขาบอกคุณดูฮวงจุ้ยดวงดีนู่นนี่นั่นแต่ไม่นั่งทำงานนะขี้เกียจอยู่บ้านรวยไหมไม่รวยเห็นปะเขาบอกวันนี้กูรูในเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์ไอคอนสยามนะมาแต่คุณไม่เข้าไปหาเขารวยไหม เห็นนะ โอเคจบนะหน้านี้เห็นนะสรุปครับชัยภูมิเป็นรากฐานนะองศาทิศทางคือจิตวิญญาณนะครับแล้วก็ฮวงจุ้ยเป็นพลังงานนะที่เราเอาตัวเข้าไปแค่นั้นเองถ้าเรารู้ตรงนี้มันจะไม่มีสิ่งมูเลยนะครับ วันนี้ที่ผมมาแนะนำนะครับมันเหมือนกับการพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาแต่เนี่ยเป็นอุตุนิยมฮวงจุ้ยนะฮะก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาครับก็จะรู้ล่วงหน้าเลยว่าเฮ้ยอากาศจะหนาวอากาศจะร้อนความกดอากาศต่ำจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือแห้งเหมือนกับกรมอุตุนิยมวิทยาส่วนผมครับเราเรียนรู้มาศาสตร์คนที่เรียนรู้มาเขาจะรู้ว่าปีหน้ามันปีปีอะไรพลังอะไรมันจะเข้ามาถ้าคุณได้ศึกษาถ้าคุณได้ค้นพบถ้าคุณได้สัมผัสคุณก็จะรู้ว่าอ๋อปีหน้ามันประมาณนี้เหมือนกับการคาดการณ์เศรษฐกิจ